จำโลโก้นี้เอาไว้ให้ดีครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันดี เพราะเป็นวันแรกที่โลโก้นี้จะอยู่ทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นบิลบอร์ด ไม่ว่าจะเป็นรถใต้ดิน ไม่ว่าจะเป็น BTS และห้างสรรพสินค้าชั้นนำรวมไปถึงทั่วทุกมุมถนนและสี่แยกใหญ่ๆใจกลางเมือง และที่สำคัญคือทั่วประเทศด้วยอ้อมีใน 7-Eleven ด้วยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ในฐานะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดครับ เราจะต้องออกไป on tour ดูว่าสื่อของเราเนี่ยเป็นที่นิยมขนาดไหน เอ้ยแล้วมันมีจริงหรือเปล่า มันใหญ่จริงหรือเปล่าอย่างที่เขาพูดไว้ เนื่องจากตอนนี้เราได้เป็น partner กับ Plan B นะครับสื่อ Out of Home ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราไปดูกันครับ เราขนทีมงานมา 300 กว่าคน โดยการที่เราจะไปด้วยรถตู้คันนี้คันเดียว เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่พอ เราจึงต้องทำการขมิบตัวทีมงานของเรา และยัดเข้าไปให้เรียบร้อยไปครับ ขมิบด้วยนะ นี่ครับ อยู่ที่โชว์ DC นะครับ คุณจะเห็นจอใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย ที่หน้าห้างสรรพสินค้าครับ บอกแล้วเราทำอะไรเล็ก ๆ ไม่เป็นอยู่แล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พญาไทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นราชเทวี เส้นนี้ทั้งเส้นก็จะมี The iCon Group ครับ อยู่ให้คนที่สัญจรไปสัญจรมาได้เห็นตรงนี้ตลอดเวลาครับ มาแล้วครับ The iCon Group at สยามพารากอนนะฮะ นี่ออกจากออฟฟิศมาในระหว่างทางเราได้เห็นป้ายบิลบอร์ดนะครับ มาเต็มไปหมดเลย อย่างที่บอกไปเราปูพรมทั่วประเทศเลยในสื่อออนไลน์นะฮะ รวมไปถึงสื่อออฟไลน์และสื่อบิลบอร์ด out of home ทั้งหมดเลย และผมเชื่อว่าปีนี้จะเป็นอีกหนึ่งปีที่ดีที่สุดสำหรับชาว The iCon นะฮะ วันนี้เราจะตระเวนทั่วกรุงเทพเลย แต่จริงสื่อของเรามีทั่วประเทศเลย เอาว่าในสยามพารากอนเนี่ยเราเดินกันนานเลยครับเพราะมีอยู่ทั่วพารากอนเลย มีตรงไหนไปดูกันดีกว่าครับ โอเคเราได้ไปดูที่พารากอนกันมาครบแล้วนะครับ คือป้ายเต็มพารากอนไปหมดเลย ตอนนี้เรามาที่สยามฝั่งร้อนนะฮะ แต่ว่าก่อนที่จะเดินดู location ต่างๆ ดูว่ามีป้ายของเราที่ไหนบ้าง ไม่ไหวแล้ว ขอเข้าเซเว่นซื้อน้ำก่อนนะครับ ร้อนฮะ ไม่ไหวฮะ ขอน้ำซะหน่อย เฮ้ย มีจอนี้ด้วย เฮ้ย มีจอนี้ด้วย นี่ ใน7-Eleven ก็มีนะจ๊ะ นี่เราซื้อสื่อกันขนาดนี้เลยนะครับ นี่ครับ ที่ตึก Interchange ก็มี The iCON Group นะครับ ขึ้นอยู่กลางสี่แยกอโศกเลย ที่บอกว่ารถติดนักติดหนา นั่นแปลว่าทุกคนจะได้เห็น The iCON Group กันนะครับในแยกนี้ นี่ฮะเป็นอีกหนึ่งจุดครับ ที่จะทำให้คนได้รู้จัก The iCON Group มากขึ้นนะฮะ และนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมสามารถจะดูได้ภายใน 1 วันนะครับ จริงๆแล้วเราจะมีทั่วประเทศเลย ใครเจอป้ายของเราตรงไหนก็ถ่ายรูปมาแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ติด #TheIConGroup เอาไว้ด้วย วันนี้มันเหนื่อยแล้วจริงๆแหละผมต้องขอตัวกลับบ้านแล้วนะฮะไว้เจอกันใหม่นะครับ บาย